อนิจจังสังขาร สิ้น เหลือแต่ดวงวิญญาณสังขารสิ้นบ่เหลืออยู่ ฤดูการบุญห่อเขาท่านยมเจ้าเพิ่นปล่อยมา มือถือเอาตะกามาคอยอยู่แต่ตีสาม ถึงยามเดือนสิบเพ็ง เพิ่นปล่อยขึ้นมาบ้าน มายืนเวินคอยท่า ในอารามจนแจ้ง มาคอยฝูงญาติพี่น้องสิเอาเข้ามาส่งทาน ตั้งกะมานั่งท่าถือกะตามาคอยเอา เห็นเข้ามา ลังไหลกันเลื่อย บัดลูกโตบ่เห็นหน้า มาทำทานส่งเข้าแม่ ตากะซองเลี้ยวแล มองหาใส กะมิจอย ลูกสาวคอยสร้างบ่มา ทางลูกชายแม่กะทาบ่มาส่งอดอ่าน บ่สงสารแม่บ่ คำ บ่คิดน้ำแม่บ่ เท่า ดวงวิญญาณได้นั่งให้ ทั้งเหลือใจ อยู่กลาง เดิน ยืนวนหาลูกน้อย บุตตาคอยสร้างบ่มา บ่สนใจแม่เลยลาปีหนึ่งมีวันเดียวมันดาเจ้า มาขอ แบ่ง เจ้าบ่ทานแม่บ่ได้สิคืนบ้านดอกเป่าแปน ทั้งหิวโหยยากแค้นลูกแม่บ่ทันหา บ่สงสารมารดา หมู่เพิ่นมา เพิ่นยัง ได้ ลูกเพิ่นเอามาให้ได้ถือมือเต็ม กะตา บัดลูกเพิ่นก็ยังมา หาลูกโตคือ มิดจอย แม่คอยเจ้ากะบ่เห็นเลย ลูกแม่เอ้ย ลูกแม่ เอ้ย